พี่น้องกำลังสิไปจอบพ่อใหญ่เลิน แม่น้องเมยว่าพ่อใหญ่เลินลงท้องทั้งขี้ทั้งหากขออนุญาตนำพี่น้อง เอาถอกท้องผู้อยู่เฮือนหมอแพทย์ประจำบ้านอยู่ในบ้านในหมู่บ้านพู้นสิลงไปจอบ จักเพิ่นไปกินอิหยังมา ปกติเราบ่ค่อยเป็นหยังเด้พ่อใหญ่เลินนะพี่น้อง สบายดียามดึกๆพี่น้องจ๋าไก่กระทันหัน จักเพิ่นไปกินอิหยังผิดมาพี่น้อง อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละเรือนแพทย์น่ะก็ได้ แบบแพทย์สามัญประจำบ้านจั่งซี้นะ อยู่นอกเย็นหนาวเนาะ โซเฟอร์เราโซเฟอร์อยากนอนบ่
เริ่มสิง่วงแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
โง่มาก่อน แม่นางเมยพาลงมาขับสโลม บ้านเราก็มีแต่ข้าวสโลมแหละพี่น้องมันเป็นหยังก็ได้ บ่รู้ว่าสโลมนี่ก็มันช่วยอิหยังคือกัน เวลาเจ็บไข้หรือว่าหยังนู่นนี่นั่นบ้านเราใช้สโลมอย่างเดียว เนาะเฮ้ย
ถ้าเป็นเจ็บท้องหรือว่านั่นน่ะเขาสิเข้าน้ำเกลือให้
เออ ข้าวน้ำเกลือเนาะ
ถ้าเราแบบท้องเสียหรือว่าเราอั่นว่างเข้าห้องน้ำดุน่ะพี่น้องเราสิเบิดเหือเบิดแรงเด้
เราเมื่อยเนาะเราต้องเพิ่มน้ำเกลือ
เออคันเราหนัก
กินน้ำหลายหลายเดะ
น้ำเกลือมันจะไปช่วยอิหยังประมาณนั้น
บ่ได้เอาน้ำลงมาให้เลาเว้ย
อืม
เขาต้องกินน้ำหลายหลายเดะ จักน้ำซาวลิตรในเรือนก็ได้ เงียบเดะบ้านเราบ่ได้มีรถแล่นนะพี่น้องส่ำนี้นะ ดีแต่บ่มืดรถน่ะเซาแล่นเลย
บ้านเราก็จะก็นอนเก้าโมงสิบโมง
แปดโมงแลงน่ะคือดึกแล้วบ้านเรานะ แต่เราผัดเจ็ดโมงแปดโมงแลงผัดยังหากินข้าวได้อาบน้ำ เรือนอื่นน่ะเขานอนเบิดแล้วมีสม้อย คันอยู่นาก็มีแต่เถียงซุมเราแหละอึกกระทึกกันแต่ละมื้อน่ะ คันอยู่ในบ้านก็มียังมีแต่เรือนสาวหลอยนี่แหละที่นอนดึกนะ ลูกค้าก็ดึกดื่นก็มาซื้อของ ดึกดื่นก็มาซื้อปลา เพราะเราเขารู้ว่าเรานอนดึกเดะ อ้าว นอนเผากันบ่ ฮอดแล้วพี่น้อง ไปย่างย่าง เฮ็ดตัวเราเป็นจุดเป็นอะไร
นอนเฝ้ากัน
มันกำลังซึมไป มาเพื่อจัง
เราไปกินอิหยัง
มากินว่ามาแต่เอาพื้นมื้อเช้านี่นะ มาแล้วก็ตัดพื้นแล้วตัดพื้นแล้วแล้วก็เขา เขากินเขาน้องขอยนั่งกินเขาเราน่ะกินน้ำหวานอัน ฮัลโหลน่ะให้เมื่อวาน
พา กินข้าวกับหยังจ้ะ
ข้อยน่ะกินข้าวกับอิหยัง กับอิหยังวะ
พูนไปดังทางหน้าไปดังทางพูน
ปีกไก่กินกับอิหยังนี่ มื้อเช้า ตอนเที่ยงอันนี้พอกินข้าวแล้วแล้วเฮามาเพิ่นก็ นั่งอันเพิ่นน่ะบ่ทันกินข้าวตอนนั้นน่ะ
ท้องว่างบ่จัก
เราบ่ทันได้กินข้าวเลยเด้
เออ กินน้ำหลายๆ
กินนั่นน่ะ ข้าว
กินแล้วออกบ่
เลยว่าเฮิงเติบเลยเด้ แต่มาเข้าสิลมมันอยากเบิดเลยเด้
เบิดแล้วเมือบ่
ตะกี้เขาว่าอยากเมื่อเมื่อของเขาบ่มันเพิ่นแล้วเพิ่นหากอีก
ท่าเบิ่งก่อนเทื่อพ่อเฒ่าสาวเลาใส่ให้อีก เลาเมื่อยแรงเดะ ลงท้องพี่น้อง ทั้งขี้ทั้งฮาก น้องทามบอกว่าสิลงก็ลงเด้อเพิ่นว่า
ไผ
จอย เจ้าสิลงไปเจาะเลาก็ลงเด้อเพิ่นว่า แล้วอยู่นำสาวสาไปโลดเพิ่นว่าเดะ เพิ่นส่งข่าว
เพิ่นโทรบอก
ลุงเลินนั่น อื้อ ทั้งขี้ทั้งฮากเด้อลอยเพิ่นว่า คันเจ้าสิลงก็ลงเด้อเพิ่นว่า อยู่เรือนพ่อเฒ่าสาเพิ่นบอกว่า แม่น้องเมยน่ะขึ้นเมืออาบน้ำพี่น้อง
โอ้ยตะกี้ว่าอยากเมื่อพร้อมกัน
แม่น้องเมยพามา
แต่เพิ่นเพิ่นหากอีก อันนั้นก็เห็นอ้ายหากแล้วก็หาเพิ่นเพิ่น
อากาศมันเปลี่ยนแหน่เนาะ
อาสิอาซีว่าโอ้ยสิได้เข้าสิลมบ่จองแน่นอน
นี่อัน ว่าไปกินหยังผิดแต่เหิงตั้งแต่เช้าแต่เที่ยง แต่ข้าวบ่ได้กิน
อันเพิ่นว่า
ตอนเช้ากินข้าวกับหยัง
เพิ่นว่ามันอยากแต่เช้าน่ะกิน อิหยังวะข้อยก็ลืม แต่เช้าน่ะกิน
จะพากันกินหยังท้อง
ย้านอาหารเป็นพิษหั้นแหล้ว
อืม
บางทีก็ท้องเลาว่าง
เราบ่ได้ค่อยอยากกินข้าว
อื้อ เลาบ่ค่อยกินข้าวมันสะสมเดะ กระเพาะอิหยังหลายอย่าง
คันยามมื้อแลงแฮ่งเก่งกินข้าวเจ้าสำคัญยา ยามมื้อแลงเรา
เลากินข้าวบ่แซ่บ
อื้อ
ต้มข้าว ต้องต้มข้าว
แต่ก่อนคันเราอั่น เราเจ็บแข้ว
หลับ
เราเจ็บแข้วเจ็บหยังแล้วเราก็ให้ต้ม เดี๋ยวนี้นะบ่ได้ต้มแต่เหิง
แต่เก่าเลาสิมักกินข้าวจ้าวเด้อพ่อใหญ่เลินน่ะพี่น้อง เลาเป็นกระเพาะ
อื้อ ตะกี้ว่าจะมาผมว่านะเพิ่นก็
จะโทรหาสวอนบ่
ก็ตั้งแต่เว้นพุ่นแล้วเพิ่น
แล้วเป็นตาหึงแหละ
มันอยู่ผู้เดียวเฮ้ย
อยู่ผู้เดียวจะไปไสซะ
ตอนกลางเว้นน่ะตอนกลางเว้นเขาก็ไปตำหูเฮ้ย
เออเมียไปตำหู
เขาก็ไปตำหูขึ้นมาเลย เขาเข้ามาเขาเข้าในเฮือนเลย เอ้าคือบ่เห็น บ่เห็นคน เฮือนน่ะก็บ่ได้อัด
อือ
เฮือน เขาก็เข้าไปก็เสียงหาอ้วกอ้วกแล้วเขาก็ ลูดลูกเขาก็ แล่นไปส่อง บ่แล้วก็อยู่ห่มขามพุ่นนอนผู้เดียวหาผู้เดียวอยู่พุ่น
โอ้โห
ขามพุ่น
จนค่ำประมาณ
โอ้ยเขาก็ค่ำนะพี่น้องเขาก็บ่ายเขากินข้าวแล้วน่ะก็บ่ายเลยเฮ้ย ตัดมาแต่ตัดพื้นแล้วก็
เออ
ตัดพื้นตัด อิหยังแล้วแล้วก็ก็กินข้าวเฮ้ยบ่ายเลย
แล้วเจ็บท้องลงท้องพี่น้องหาหมอกลางคืน ใส่สโลมเนาะ แล้วบ่ได้เอายาพ่นให้กินบ่ เกลือแร่นะ
เราบ่ให้กินแล้ว ยาหยังยา ต้านหาก็ แล้วบ่มีฉีดใส่กันนี่มาแล้วแล้วยาเม็ดให้เพิ่นกินสองเม็ด แล้วก็ บ่ได้หา แล้วก็นอน
เราเมื่อย
ก็บ่ได้เมื่อยมัน
พ่อใหญ่เลือน
เอามี
แต่เก่าเราบ่ค่อยเป็นหยังเด้อพี่น้อง
เราบ่ได้ค่อยเป็น
เออเราบ่ค่อยเป็นเดะ เราทนทานอยู่ได้เราแข็งแรงอยู่ สงสัยอาหารเป็นพิษแหละเรากินอย่างอื่นนำน่ะ อากาศก็เปลี่ยนซั้นก็สะสมคนบ่ค่อยกินข้าว
เราบ่ค่อยกินข้าว
สิเบิดแล้วเด้นี่พี่น้อง ใส่ฮอดชั่วโมงแล้ว
มาแต่แปดโมง
เออ
จักโมงแล้วซั่นเก้าโมง
เก้าโมงครึ่ง
เออแปดโมง แปดโมงครึ่งนั่นแหละจะได้มา
เขาเป่งไวอยู่
อ่ะ มาแล้วก็
แพทย์ประจำบ้านพี่น้องอันนี้นะ เรือนแพทย์ประจำบ้านกับพี่ญาติญาติพี่น้องเจ้าของนี่แหละ พ่อเฒ่าเลาเป็นแพทย์สามัญประจำบ้านพี่น้อง
ปิดแล้วบ่ได้
ไคอยู่ลมมันบ่พัดปานใด
มันอยากปิดมันบ่ยาก
ถือร่มลงมาอีกบ่
ฮะ
ถือร่มลงมาบ่
อืมเอาผ้าห่ม
เออ
ตอนกูเช้ามาหันผ้าห่ม ถือผ้าห่มมาพื้นเดียว
ก็น้ำก็จืดจ้ะ
อาชีว่าผ้าห่มกับพื้นเดียวญาติกันตู้มสิว่า แล้วก็
กำลังส่งหาบักจอย จอยเอื้อยถูกเลขว่ะ
<laughs>
เฮาก็มาแต่เรือนพ่อเฒ่าสาพู้น ลงเรือทั้งขี้ทั้งฮากพู้น ถูกเลขอีลูกอีหอมหั้นเดะน่ะสาว
หาโต
ห้าหนึ่ง เราน่ะซื้อหนึ่งห้าปีน
ซื้อเลขหมา
ซื้อซื้อกลับ
เออ ถูกร้อยหนึ่ง
อ้า
<laughs> เกือบเราลืมได้เลขลาวน่ะ เรานอนจนชอด
เลยบ่ออกกันดีๆเมื่อวานนี่จับ
เนี่ยซื้อ
เออ
ออกมา
ซื้อแล้วปุ๊บซื้อบ่พอแล้วบ่บ่ซื้อแล้วแล้วก็บ่บ่พอชั่วโมงเจ้าเขาก็โทรมาบอกเขาก็แชตมาบอกว่าถูกเลข
นอนจนฮอดแปดโมงจั่งรู้ว่าเลขลาว
จุสิจุสิลืมซื้อ
ในนั้นบ่
ออกนะ จั่งโทรไปซื้อย้านใคร
ใครอยู่เขายังขายให้
เออ ไคอยู่ยังทัน
ใครแต่มันยังทันนั่นเขายังบ่ทันปิดเลข
เว้าอยู่ได้ครับบ่
ยายน่ะว่าข้อยถูกแต่เมื่อวานนี้พู้นน่ะ
อืมแม่ถาวรยังว่าถูกแต่เมื่อวาน
เลขเวียดมันบ่ได้ออก
เออ
ไอ้
มันบ่ออกเมื่อวานนี่
เลี้ยงเด้อบักจ้อยเลี้ยงเด้อว่าซั้น
เออเลขอิหยังก็เลขออกเลขลาวนี่บ่
อื้อ มันออกหนึ่งห้า
เอ้า
ซื้อปี้นได้เนี่ย
มันออกหนึ่งห้า
ซื้อกลับบ่
ซื้อกลับเออ
เออห้าหนึ่งหนึ่งห้า
ซื้อห้าหนึ่งกับหนึ่ง
เออ
ซื้อแต่บนอีกนะ
ห้า
คันออกล่างน่ะก็บ่ถูก
ถ้ามันซื้อข้างล่าง
อำมาลาเลาอำมาลาเลาซื้อแต่ห้าหนึ่ง
อำมาลาก็รู้ไวไวแม่นบ่
เลาส่งมาบอก
เออ แม่นบ่
เลขมันออกหนึ่งห้าห่ามึงเอ้ยเนาะเราบ่ได้กลับ
เลามักซื้อบ่มักกลับ
หนึ่งหาอืมเขาเว้าอยู่ว่านี่จับออกมาน่ะดิ
ซื้อเบิดห้าร้อย เออ
ข้อยคิดว่าจะถือแต่คืนนี่พุ่นน่ะข้อยว่าเฮาแนวคนบ่ได้เคยซื้อเลขเขาก็บ่สนใจเนาะ
มันออกเลขลาว อีเงินมาได้ อีหอมได้ลูกวันอาทิตย์เด้ เลขหยังก็บ่ออกเลย เลขเวียดเขาพักกุดจีน
พอดีมื้อนี้เลขออกคิดว่าแต่มื้อเช้าตั้งแต่มื้อวานนี้ว่าสิซื้อเลขมันหักเลขบ่ออกเนาะ
เดี๋ยวรอ อั่น ชะโลมเบิดแหน่พี่น้อง ว่าสิได้เมือหรือสิได้ไสต่อ เดี๋ยวท่าเบิ่งอีกก่อน มันสิเบิดแล้ว คันแม่นได้เมือก็เมือพร้อมกัน
ก็เดี๋ยวพากันไปบุ
โอ้ย อีแม่น่ะปวด แม่สิพาไปน้องเวนก็พาไป เพิ่นจักไปอีกยามมื้อแลงอะ บ่พาไป แต่กี้เลาสิไปนำรถเขา โอ้ กูเมื่อย เพราะว่า
ก็บ่ได้มื้อ
นอนอีก
ป้าน่ะมันมื้อ
ไปเว้นนี่ก็เบิดมื้อเฮ้ยมานำถาวร
อันนั้นแหละจังว่าน่ะ
จนค่ำ อยากไปเต้นรถแห่จนข้อยมาป่าเขาเมือสะวอนดอก เพิ่นอยากเต้นรถแห่
คือเขานอนอยู่บ่อนเดียวเพิ่นเขาก็เฮ็ดเขา
นั่งเผากันอยู่
มาทันนี่ก็เออกินข้าวเจ้าสิกินข้าวอยู่บ่เขาว่าเขากินกินบ่ได้ดอกเพิ่นแต่ก็บ่ได้กินเลยเท่านี้ก็บ่ได้ถามว่าอยากกินข้าวหรือบ่เพิ่นนอน
บ่ มีอยู่ข้าวหุงในเรือน
โอ้เราบ่กินเพิ่นบ่กินนำเพิ่นเลิก
เลาบ่
เลิก
บางเทื่อ
กินดอกเลาเมื่อยแนวนี้น่ะ
บางเทื่อก็กระเพาะเลาขึ้นแรง
น่า เพราะว่าเพิ่นไปตัดฟืนแล้วเพิ่นฝันเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าให้ฟัง
โอ้
ฝันว่าอันรถชนข้อยก็เลยแก้
บ่แก้บ่จัก
ฮะ
เพิ่นบ่แก้บ่จัก
นั่นแหล้ว
เออ เขาให้แก้
ข้อยว่าเจ้าคือบ่ลุกแขกแต่เด้อข้อยละว่า
อื้อ
ข้อยคิดเป็นแล้วข้อยคิดพ้อเพิ่นเว้าให้ข้อยฟัง
บ่ ซุมเจ้าไปตัดไม้ซุมเจ้านั่นเยอะ
ฮะ
ซุมเจ้านั่นอยู่ไปตัดไม้
ก็บอกอยู่ดีแต่
เออ ถ้าว่าเราต้องแก้คันเราฝันบ่ดีนะ
ไปแต่ละเทื่อก็บอกมันแต่ละเทื่อเออเออมื้อเช้านี่ก็เว้า
เออ
กระเพาะกินเหล้า
เพิ่นเห็น
สิมาเว้าแก่ๆก็คือ
บ่
อือ
บ่ คันเราฝันบ่ดีเราต้องแก้นะพี่น้อง เข้าห้องน้ำอิหยัง
อ้าวก็แม่น
แนวมันเดะ
เพราะว่าเจ้าคือบ่ลุกแกะแต่เด้อข้อยว่าเพราะว่าเพิ่นข้อยเพิ่นเป็นแนวข้อยคิดพ้อเพราะเพิ่นเว้าให้ฟังแล้วเพิ่นว่าอั่นมันอันรถตำเพิ่นว่ารถตำแล้วมันสีขึ้นมาพี้
ซื้ออันนั้นให้เรากิน สปอนเซอร์
อือ
เอออัน
บ่อยากเข้าสโลมดอก
อันนั้นแม่บักเชิญน่ะเออไปเอาซี
ในเรือนน่ะคือว่ามีบ่
เอาซีว่าอั่น
หือ
เจ้าบ่ได้ซื้อสปอนเซอร์ให้เลากินปะบ่ข้อยก็บ่ทันได้
เลาฮากหลาย
บ่ได้ไปซื้อ
กินน้ำหลายหลายพร้อม สปอนเซอร์
มีส สปอนเซอร์มันสิช่วย
อัน
มันเป็นเกลือแร่เดะ
ไค
เออ
ไคกว่าสโลมอยู่ดอก
อือ
ใช้หลายก็บ่ดีสโลม
ก็ข้อยสิอั่นมื้อนั้นก็ข้อยถ่ายสองเทื่อ
กระเพาะสิกินเลาแล้วนะ เลาท้องว่าง ลงท้อง
ถ่าย
อืม
ถอกท้อง
สองเทื่อแล้วข้อยเลย
ก็มันปุ่นท้องกระเพาะ
อือป่นท้องป่นไส้
ข้อยเลยไปซื้อมากินขวดหนึ่ง
กระเพาะตีกลับ
ข้อยเอาช่างบอกข้อยแต่ข้อยก็เลยอั่นไปซื้อมากินมื้อนั้น
หมอในเมืองไทยเขาเจ้าก็บ่ค่อยให้เข้าสโลมนะ
อืม
เขาเจ้าก็มีแต่บอกซื้อน้ำเกลือแร่มากิน
บ่
อือ เขาส่ำใดส่ำหนึ่งเขาสิบ่ค่อยเข้าให้กับฉีดยา คันบ่หนักอีหลีหลอ
แม่น้องเมยเมืออาบน้ำ
เพิ่นว่าคันอันสิอันคันมันเบิดแล้วคันว่าสิเมือแล้วโทรบอกข้อยเด้อเพิ่นว่าสิโทรหาข้อยเพิ่น
ฟังเบิ่งมันเบิดแล้วให้ใช้ต่อหรือเมือได้นี่
คันเลาอันนี้น่ะอือ
ก็เบิ่งเบิ่งอาการผู้นอนแหล้ว
อือ เบิ่งอาการ ถามเลาเว้า
เพราะเราว่าเช้าบ่ดีขึ้นก็บ่นอน
สาวสานอนบ่ นอนในบ่
อือเลาว่าคันมันจะเบิดแล้วปลุกข้อยเด้อ
พอดีแล้วมันสิเบิดแล้วจักหน่อยก็นอนท่ากันกองอยู่นี่แหละพี่น้อง มันก็บ่ค่อยหนาว พี่ลงมานอนทางพี่คันอยากนอน มา
อือ
พี่มานอนทางพี่ สาวเราอยากนอนพี่จะมาทางข้อย
เออ
ก็เสื้อไปทุ่งนา จึงเลยเนี่ย
เอานอน
กำลังว่าสินอนเลย พอดีบักจ่อยมันโทรมา
แตกไฟจับจ้าบักจอยว่าคันสิลงก็ลงเอาเด้อแล้วเพิ่นว่าเฮาก็ขึ้นมาเพิ่นว่าได้
ฝันเพิ่นสิไปนอนนอน
ลุงเลิศมันขี้ต่างหากนะเพิ่นน่ะ
เออ
เจ้าสิลงก็ลงไปเบิ่งเด้อเพิ่น
ก็เว้าคือคือเด้
อือ ก็เว้าคือคือเลย
จักเราไปกินหยังเพิ่นว่า
มันขี้ต่างหากเพิ่นน่ะ เจ้าสิลงไปเบิ่งก็เบิ่งลงไปเบิ่งเด้อเพิ่นว่า
น้องชายสาวอ้อย
แล้ว จักหัวบักผู้เว้า <laughs>
เดี๋ยวถ้ารอฟังมันเบิดแหม เมื่อใดแล้ววะ คือสิเมื่อใดเราอยากเมื่อ
มันวิ่งว่ามันวิ่งบ่ได้มันอยากหา
คงบ่ได้กินข้าวเนาะ
สาเหตุนะ มันกินอะไร โอ้ยนี่ก็อยู่นอกเขาเดียวนะ โอ้
เป็นน้ำเลือดเนี่ยก็บ่จักบางที
เลือดอ่อนนี่นะเลือดเหนียวนี่ มันมีการเบื่อบ่แม่นที่เบื่อ
มันบ่ได้กินอิหยัง
อืม
กินแต่น้ำหวาน
น่ะ
กินหวาน มันกินข้าวปุ้นนี่ว่าข้าวปุ้นเลย
เออบ่ได้กิน
มันเบื่อ
เป็นน้ำเลือดบ่จัก สิเบิดแล้วพี่น้อง สิบโมงครึ่ง
อันนั้น
กำลังนอน กำลังนอนแถวนี้
กำลังนอน
หมู่เฮาก็แห้งนะแปดโมงนอนแต่ละมื้อ
แปดโมงเรายังหากินข้าวอาบโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย กำลังฟันบ่ โอ้ย โอ้ย ไปเมื่อ เบิดแล้ว เอาให้บ่งงไม่เง่งไป ไป เอายังนอนอยู่ เฮ้ย โอ้ย ไปดู โอ้ชมกลมนอนแป๊บเดียวนะ รับซื้อ
นอนเลยเนาะ
บ่เลยบ่หิวข้าวบ่
อืม บ่ได้
บ่อยากแล้ว กินน้ำหลายๆเด้อมื้อน่ะ ไปแค่รถถ้าเอาเงิน ไปช่องเถานี่
เอา
เอาแล้ว พอดีเกือบสิบเอ็ดโมงเนาะใส่สองชั่วโมงเนาะสะดม
สองชั่วโมงบ่
อืม อย่าออกมานะ ผู้นอนกำลังรับม่วนบ่
กำลังรับ
เบ้อ ตอนนี้ เบิ่งในขี้ฝุ่นจับอยู่ในรถนี่นะ บ่ได้หาเว้า